ค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินดูข้าวกัน
อืม
ของ ทัศน์นะคะ ชื่อทัศน์ โอ้โห โอ้โห อันนี้ข้าวกี่วันแล้วนะ
ดูรวมซะก่อน เนี่ย
อ่า
ไก่3 เดือนแล้วเอง
กะ ข้าวมันอายุเท่าไหร่อ่ะ
ข้าวอายุ95 วันเกี่ยว
95 วันเกี่ยว เป็นข้าวอะไรนะ หวานแห้ง
หวานแห้ง
หวานแห้งด้วย
เพราะว่าไม่มีน้ำหวานแห้งค่ะ
อ๋อ หวานแห้ง อือหือ
แต่กอออกรวง
โอ้แต่ก็ออกรวง แต่ตอนนี้ต้องวิทน้ำใสอีกไหมเนี่ย
ไม่ต้องแล้วนี่ขางน้ำแล้วเนี่ย
ไม่ อ๋อ เอาน้ำออกแล้ว อือหือ
น้ำเหลือเฟือช่วงนี้
อืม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 
ยังงวยแล้วเดี๋ยวจะฉีดรอบสุดท้าย
งวยแล้วเริ่มงวยแล้ว ภูมิใจ
นี่เริ่มงวยแล้วเนี่ยข้าวงวยแล้ว
เออเออ อันนี้หวานวันเดียวกัน แปลงข้างๆ แปลงข้างๆ หวานวันเดียวกัน
แขกไม่ลงมาไหม
เออ เดี๋ยวก็มา เนี่ย แปลงข้างๆ หวานวันเดียวกัน
เอาหญ้ามาอยู่สักหน่อยลกไปสักหน่อย
เออ
แต่ว่าก็มีแต่รวงข้าวก็โอเคว่า
เออ อืม
งวยแล้ว
งวยแล้วนะ
เดี๋ยวจะฉีดรับรวงงวยอีกสักรอบนึง
อีกกี่วัน
สิ้นเดือนก็ได้เกี่ยวแล้วเนี่ย
อืม สิ้นเดือนนี้ละ
อืม สิ้นเดือนก็ได้เกี่ยวแล้ว
อืม อ่าอ่า โอ้
เรื่องว่าโอ้โห
เริ่มงวยเริ่มสวยนะ
งวดนี้
เห็นเงินแล้ว เห็นตังค์แล้ว
<laughs> 10 ไร่ค่ะ
10 ไร่กันเนี้ย เนี่ย10 ไร่
ใช่จนไปถึงนู้นน่ะ
เหมือนกันหมดเลย เหมือนกันหมดเลย อือหื
จนไปถึงสุดนู่นน่ะสุดต้นยูคาน่ะ
อ ดูแปลงข้างๆ วันเดียวกัน โอ้โห แปลงข้างๆ วันเดียวกันยังไม่ไปไหนเลยเนาะ ของเรานี่แล้ว
<laughs>
โอ้โห
ดูความสูงของข้าวซะก่อน
อืม ข้าวก็สูงนะ
สูงมากเลยอ่ะ
โอ้
ข้าวสมบูรณ์ดีมากเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
ดูรวงข้าว
อืม
มานี่เลยนะ
อ่า ใช่
ต้นใหญ่รวงทองเวลาต้นทองอ่ะทองใหญ่
แก ภูมิใจปลื้มใจแน่นะ
โอ้ไม่ได้
นี่ฉีดกี่รอบแล้วเนี่ย
เนี่ย
เออ
3 รอบไปแล้ว
อ๋อ 3 รอบ
เดี๋ยวจะฉีดอีกรอบนึงรอบที่สี่รับตอนนี้หลวงมึงหลวง
3 รอบ เขาเรียกอะไรนะ
นั่นแหละ
ตากเกสร
ตากที่ตอนตากไปแล้ว
ตากไปแล้วเนาะ
งวยแล้ววะเนี่ยหลวงงวยแล้ววะเด้ออีกรอบนึงเล็ง
เออมันงวยแล้วแต่จะ เร่ง
เต็งเล็งแป้งเล็งน้ำหนัก
เออ ทำน้ำหนัก อืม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 
เป็นไงล่ะข้าวเขาว่า
โอ้สวยอะ
ไม่เคยทำได้อย่างขนาดนี้เลยนะไอ้ข้าวก่อน10 ไร่ได้800
อ๋อ
นี่ก็ น่าจะได้ไร่ละ100อยู่
อืมอืม
ฉีด ฉีดอีกรอบยัง
ยังไม่ได้ฉีด ร้อยด้านนู้นที่ว่าล้อเขา
มันไม่ฉีด
ออกน้อยไง
อ่า
เพราะว่าซ่อมไม่ด้านนู้นอ่ะ
ฉีดได้
เขาออก
อืม
แล้วเนี่ยฉีดเล้งเต็งได้แล้วเนี่ย
ทีหลัง ฉีดได้แล้วเอง รอเขานู่นไงรอที่
อืม โหกันเนี้ยที่หวานแห้งอ่ะ
อืม
โอ้ยดีเนี่ย
เออหวานแห้งดี
ขนาด
นี่
มันดี
หวานแห้งกองใหญ่ๆน่ะ
แหละหวานแห้ง
เออ เนี่ย แต่ยังออกไม่สุด ออกไม่หมด
อืม ฉีดได้เลยเนี่ยถ้ากำลังฉีดเลยเนี่ย เพราะว่า มันจะได้เล้งเต็งแล้วมันจะได้ที่ออกนั่นจะได้สม่ำเสมอ
ก็มีพวกซ่อมอะนะมันจะออกไม่ทันกันเนี่ย
ใช่ที่ว่าซ่อมด้านนู้นเขาเข้ากำลังออก